นอนต่อได้เช้ามาเปิดตู้เย็นกินนม ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวในนี้จบเลย นะ เรียนที่ไหนครับ
เตรียมสาธิตศึกษาครับ
สาธิตอยู่แถวไหน
เออเอกชัย
อ๋อก็ใกล้ๆนะครับแต่ว่ารถติดถ้าตื่นสายคือสายเลย ต้องตื่นเช้าแล้วนอนในรถเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยครับคันนี้ Toyota Commuter หน้ายาวนะฮะตัวใหม่ ออกจากศูนย์มาไป เข้าประดับยนต์นะครับทำพวกประตูไฟฟ้าอะไรมาแล้วก็ส่งมาให้เราเลย นะก็เก่งๆนะครับว่ารถใหม่ราคา ล้านกว่าบาทเนี่ยเอามาให้เราทำนะครับ ภายในถอดเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใหม่กิ๊กพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ก็ถามเจ้าของรถแล้วว่าเคยดูผลงานช่างคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเห็นรถหรูๆใหม่ๆอย่างนี้กลัวทำออกมาในแนวของเราแล้วจะไม่ชอบนะฮะ เขาบอกว่าไม่ต้องคิดมากครับ ทำได้เลยก็ดูชอบแบบนี้แหละนะไม่ชอบงานลามิเนต ไม่เอาอะไรเยอะไม่ชอบเที่ยวแคมป์ ขอมีที่นอนมีแอร์ แล้วก็ทีวีจอใหญ่อันนี้จะเป็นปัญหาหน่อยว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ <coughs> ต้องติดแล้วสามารถเดินข้ามมาได้ด้วย ยังคิดไม่ออกครับว่าจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มงานเพดานนะครับ ของเดิมมันก็จะเป็น เป็นอย่างนี้คล้ายๆเป็น คล้ายๆเป็นกระดาษนะฮะ ท่อนหลังเนี่ยเอาออกได้ทั้งท่อน เพราะว่ามันจะมีรอยต่ออยู่เอาออกไปก็กะว่าจะเก็บสภาพดีๆเอาไว้แต่ว่า เก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันไอ้เนี่ย มันจะมี กาวพวกเนี้ยครับที่ว่า มันยึดท่อแอร์นี้เอาไว้ให้ติดกับ เพดานอยู่นะ เหนียวมาก ก็งัดพังหมดครับ ยับหมด แล้วก็ลูกค้าจะเก็บท่อแอร์ไว้ให้พ่นลงตามตำแหน่งเดิม ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะฮะ ส่วนท่อนหัว เราก็ตัดแค่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บงานอีกทีหนึ่งเราไม่อยากรื้อไปทั้งหมดนะเดี๋ยวมันจะบานปลายมันจะเลยไปตรงนู้นจากรถสภาพใหม่ๆเดี๋ยวมันจะเยินนะเราเอาแค่นี้ดีกว่า แล้วก็บุ แผ่นแดมนะกันเสียงกันความร้อนเดี๋ยวจะแดมพื้นด้วย ก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูอีกทีนะครับ ออกมาเป็นยังไง ไปใส่เบาะนะครับ ไปที่ร้านเบาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ วันนี้ส่งรถได้เลย เดี๋ยวเราจะขับรถไปส่ง นะครับ ก็ ธีมประมาณนี้ครับ เขียวเหมือนเดิมลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่ได้เน้น แคมปิ้งเขาบอกเลยพูดเลยว่าไม่เน้นแคมปิ้งเอาไว้ส่งลูกไปเรียน ตอนเช้าให้ลูกได้นอนต่อ นะครับ ก็มีอ่างล้างหน้ามีตู้เย็นแล้วก็มีทีวีด้วย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ทีวีนะครับ ขนาดใหญ่มาก ตอนแรกก็ยังหาที่ลงกันไม่ได้ คือโจทย์เนี่ยมีทีวีตัวใหญ่ แล้วก็จะต้องไม่ให้บัง ระหว่างห้องคนขับกับห้องโดยสารด้วยนะครับ ก็ได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะฮะ ไปซ้ำกับช่างคนไหนเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เคยเห็นอยู่ คนหนึ่ง แต่ว่าเราก็พอดีทำพร้อมกันนี่แหละครับ ส่วนม่านนี่ ลูกสาวเจ้าของรถเป็นคนเลือกนะครับ ออกแนวเจ้าหญิงเลย ส่วนม่านด้านข้างลายลูกไม้เป็นของคุณแม่เลือกนะครับ เบาะ มีพนักพิงนั่งเดินทางได้ นอนได้นะครับ ปรับมีโต๊ะกินข้าว พี่ชัยพี่ชัย ไอ้โต๊ะนั่นอยู่ไหนละนี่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  โต๊ะปิกนิกนะครับ ง่ายๆเลย ลูกค้าเคยดูของเราที่เราเคยบอกไว้ว่า ใช้อย่างนี้ถูกๆนะครับ เรื่องเงินไม่มีปัญหากับสำหรับเจ้าของนะครับ แต่ว่าเขาก็คิดว่าเอออย่างนี้ง่ายดี นะครับ Lazada ครับห้าร้อยบาท ถ้าเป็นทั่วไปนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้นั่นได้นี่นะฮะ ถ้าภาษาพ่อค้าเราจะจัดให้เต็มที่เลย เรามีกำไร แต่อย่างเงี้ยเราเป็นคนใช้งานเอง เราเคย เอ่อเราชอบท่องเที่ยวแคมปิ้งอยู่แล้ว อะไรสำคัญเรา บอกจำเป็น อะไรไม่จำเป็นเราก็จัดง่ายๆให้ นะครับ นี่ก็มีลิ้นชักเก็บของ ข้างหลังยาวเป็นเอ่อเพื่อจะเก็บกระเป๋าเดินทาง นะครับ เดินทางนี่ไม่ได้ไปท่องเที่ยวนะครับ ไปช้อปปิ้ง ยาวไปนู่นเลยครับ มืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสร็จ ก็ดึกแล้ว ตรงนี้เป็นโต๊ะ ออกมาเป็นโต๊ะ จะว่าแคมปิ้งก็ไม่ได้ เขาเอ่อ เอาไว้ไปเชงเม้ง เดี๋ยวใส่เบาะแล้วถ่ายให้ดูนี่นะครับเฮียชัยใช่ไหมเฮียชัย
ใช่แล้ว
ตั้งนานยังไม่รู้เลยเฮียชื่ออะไรเฮียชัยผ้าม่านนะครับเฮียชัยจัดการให้ นะแล้วก็อันนี้งานเบาะ งานเบาะแล้วก็ผ้าม่านรอบคันก็ของเฮียชัยนี่แหละครับ นะ อยู่ที่บางแคนะครับราคามิตรภาพ ถ้าใครสนใจนะฮะทักมาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อให้ งานสวยต้องการผ้าแบบไหนเอามาเองก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะขอรีวิวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ใส่เบาะเรียบร้อยแล้ว นี่ ก็พร้อมให้ลูกเดินทางไปโรงเรียนได้นอนต่อมีตู้เย็น อาร์ พี คู นะครับ นี่มีอ่างล้างหน้ามี shower ก็ของตกแต่งที่เหลือเดี๋ยวเจ้าของรถไปตกแต่งเองนะครับเหลือให้เขาจัดการบ้างส่วน อันเนี้ยช่องแอร์ตอนแรกก็เป็นอันนี้เป็นของติดรถนะครับตอนแรกมันเป็นสีเทาแต่มันไม่เข้ากันก็เลยพ่นเป็นสี น้ำตาลนะ ติดแอร์ ดี ซี คันนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ป้ายแดงเลยนะฮะนี่ ก็ก่อนที่เขาจะออกคันนี้เขาเคยไปดูมอเตอร์โฮมมาก่อนแต่คิดว่าใช้ในเมืองคงไม่ถนัด นะครับก็เป็นรถตู้ดีกว่านะครับ วันนี้ไปละครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านของ เจ้าของรถแล้วนะครับ บ้านก็สวยนะฮะแล้วก็รถ เดี๋ยว เจ้าของรถนู่นเจ้าของรถตัวจริง เจ้าของรถเดี๋ยวจะนอนจะนอนในรถนะครับ อืม หาไปเราขึ้นไปนอนในรถนะ อืม ปกติต้องตื่นเช้า คราวนี้เช้าตื่นเช้าขึ้นมานอนต่อในรถได้ อืม
ทำไมพูดได้ด้วยดิ
อ่า เป็นยังไงครับ เบาะนิ่มไหมครับ
อืม
นอนต่อได้เช้ามาเปิดตู้เย็นกินนม ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวในนี้จบเลย นะ เรียนที่ไหนครับ
เตรียมสาธิตศึกษาครับ
สาธิตอยู่แถวไหน
เออเอกชัย
อ๋อก็ใกล้ๆนะครับแต่ว่ารถติดถ้าตื่นสายคือสายเลย ต้องตื่นเช้าแล้วนอนในรถเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อืม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย หลังจากส่งรถไปได้วันเดียวนะครับ ลูกค้านำกลับมาแก้นะฮะ แก้สีนะครับ ตอนแรกเตียงเป็นสีขาว เขาขอเป็นสีเขียวชุดเดียวกับ ตัวเคาน์เตอร์เลย เขาเห็นสีเขียวแล้วมันสวยดีนะครับ สีขาวอาจจะ สกปรกง่ายนะ ก็เลยมาเปลี่ยนสี แล้วก็พวกหน้ากากแอร์ตรงนั้นก็เป็นสีเขียวไปเลย นะครับ เปลี่ยนผ้าม่านด้วยนะฮะ ตอนแรกเป็นผ้าม่านแบบว่าผ้าลูกปัด เวลาขับรถแล้วเสียงมันจะ ตีไปตีมาฮะ ข้างหลังก็เปลี่ยนนะครับ รอบคัน คันนี้เน้นโล่งๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากทีวีที่มันใหญ่เนี่ย เราจะสร้างอะไรตรงนี้เนี่ย มันทำให้บังทีวี นะครับ ก็โล่งๆครับ เพราะว่าที่เก็บของมีแล้ว เยอะตรงนี้ก็เก็บได้ ใต้เตียงอีกสี่ตัวนะครับ จบเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ